สวัสดีครับ เอฟ ซี ยามเย็นๆนะผม มาอัปเดต ให้ เอฟ ซี ได้รับชม เสร็จใหม่ๆครับผม เบ็ดปลาช่อนหน้าหนาว คันยาวมาก คันยาวที่เมตรยี่สิบครับผม ใหม่ๆเลยครับผม ไปดูตัวเบ็ด เบ็ดนี่ก็เป็น เบ็ดเออเป็น เบ็ดบ่องเนาะแถวบ้านเขาเรียกเบ็ดบ่องเบ็ดมิรูครับ เบ็ดขนาดใหญ่ปลาช่อนนะผม ตัวนี้เชือกเบอร์สิบสอง หลังกล่องนิดๆครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้ เบ็ดปลาช่อน ไว้ตีหน้าหนาวครับผม เผื่อ เอฟ ซี มีเวลาไปใส่ครับผมก็สอบถามได้ครับผมพูดคุยกันได้ครับผม ศูนย์ แปด ห้า สี่ หก ห้า สาม ศูนย์ หก แปดครับผม ชุดละร้อยคัน มีความยาวครับผม นะมาดูตัวต่อไปครับผมก็อัปเดตครับผม ช่วงนี้ก็ติดงานคืนอยู่ครับผม แล้วก็ เสร็จสิ้นภารกิจจากงาน ญาติแล้วครับผมแล้วก็มาอัปเดตให้ได้รับชมครับผม มาดูว่าตัวนี้แบบไม่ย้อมสีแล้วผมนะ ว่าไม่ได้อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับชมนานแล้วเสร็จ มาแนะนำก็อันนี้เป็นเหล็กครับผม นะอันนี้เป็นเหล็กเป็นตะกร้อเหล็ก ส่วนตัวนี้เป็น หวาย ตัวนี้นะ หวายครับผม ตอนนี้ก็เป็นไม้ตัวนี้ไม้ไผ่ มาดูด้านบน ตัวนี้แบบไม่ย้อมสีครับผมนะ ถ้าแบบย้อมสีก็จะเป็นแบบนี้ครับผม อันนี้คือ ย้อมกับไม่ย้อมก็ แตกต่างครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฝนครับผมถ้าเป็นหน้าฝน จะขึ้นลาครับผมไม้ไผ่จะขึ้นลา อันนี้ด้านเข้าครับผมเข้าข้างหน้าตรงนี้ นี่ครับผมเอานกเข้าไปข้างในเป็นนกต่อ นกกรงบินลา นก หัวจุก นกปรอดสวนนก แตงอ่อน นกขนาดกลางครับผม แต่จะเป็นสีดำก็จะเป็นตัวนี้ครับผม คือย้อมให้เรียบร้อยอันนี้ก็กันสนิม แล้วก็กันมอด อันนี้เป็นตะข่ายครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม อึ๊กนี่ครับผมเวลาตบลงนกก็จะอยู่ข้างในครับผม เอฟ ซี หลายท่านคงรู้จักครับผมเนาะ ตะกร้อ เหล็ก ตะกร้อผสมไม้ครับผม เวลาตบก็นกเหยียบตรงนี้แล้วเนาะปั๊บนกก็จะอยู่ข้างในครับผม เอฟ ซี แตกต่างกันครับผมสีดำกับสีขาว โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี เพียงเท่านี้ครับผม